ก็คือการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่มีคุณภาพที่ตอบโจทย์ความต้องการนะครับของคนในประเทศนี้ของคนในประเทศเพื่อนบ้านที่จะทำให้พวกเราเนี่ยครับทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นปัจจุบันนี้เรามีสินค้าทั้งหมดอยู่31รายการ และวันนี้เราเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ชื่อว่าเดียเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกและข้อนะครับกล่องสวยๆแบบนี้ไหนใครบ้างครับที่เป็น focus group ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์เดียของเราบ้างนะครับ โอ้หลายท่านทีเดียวเป็นไงครับ อันดับแรกคืออร่อยครับปากแรกที่ได้ทานนะครับอร่อย คุณภาพเป็นไงครับสุดยอดมากเดี๋ยวได้มาฟังประสบการณ์ของคนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ไป ว่ามันยอดเยี่ยมอย่างไร แน่นอนที่สุดครับ เราจะต้องทราบก่อนว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องอะไรบ้างเราต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มีโอกาสเกิดขึ้นที่ทุกๆคนเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับในอนาคตและอาจจะมีนะครับญาติพี่น้องของเราที่ตอนนี้เนี่ยสูงวัยเพิ่มมากขึ้นเริ่มมีความเสี่ยงนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกและข้อ แน่นอนที่สุดเมื่อมีความเสี่ยงเกิดขึ้นพอเกิดปัญหาตามมาทำให้ต้องปวดทุกข์ทรมานเสียค่าใช้จ่ายมากมายนะครับกับการดำรงชีวิตต่อไปซึ่งวันนี้นะครับอยากให้พวกเรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวในเรื่องของโรคกระดูกและข้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโรคกระดูกพรุนเอาล่ะเราไปติดตามดูนะครับ PowerPoint นะครับให้พวกเรามีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นก่อนว่าโรคกระดูกเกิดขึ้นได้ไงนะครับกระดูกของเรามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับเอาล่ะ แน่นอนที่สุดครับ ถ้าพวกเรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้นะครับเราส่งต่อความเชื่อมั่นเวลาพูดคุยกับใครคนก็เชื่อมั่นนะครับเพิ่มมากขึ้นพูดถึงกระดูกเนี่ยง่ายที่สุดทุกคนมีอยู่แล้ว ว่ากระดูกเป็นโครงสร้างที่แข็งที่สุดในร่างกายของเรานะครับทำให้เรามีนะครับรูปร่างนะครับที่คงสภาพอยู่ได้ถ้าไม่มีกระดูกเป็นไงครับก็ยากที่จะมีส่วนประกอบต่างๆนะครับที่ห่อหุ้มกระดูกของเราทำให้นะครับเราสามารถยืนอยู่ได้ทำให้เราสามารถนั่งได้หรือไปไหนมาไหนได้นะครับสามารถป้องกันอวัยวะภายในเช่นกะโหลกศีรษะของเรานะครับป้องกันนะครับส่วนที่เป็นสมองซึ่งสำคัญ เป็นแหล่งเก็บสะสมแร่ธาตุทำหน้าที่นะครับเป็นจุดเกาะนะครับของกล้ามเนื้อและเอ็นต่างๆโดยเฉพาะยิ่งในข้อต่อของร่างกายของเราเป็นแหล่งผลิตนะครับเม็ดเลือดขาวหรือเม็ดเลือดแดงให้กับร่างกายของเรานะครับนี่คือส่วนที่เราเรียกว่ากระดูกที่เราไปดูนะครับ ช่วงนะครับของการสร้างมวลกระดูกตั้งแต่เล็กๆนะครับเราก็จะมีการ อายุน้อยๆจะมีการสร้างมวลกระดูกที่เพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งถึงอายุ30 ปีช่วงแรกของ30 ปีแรกนะครับเราจะมีมวลกระดูกที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจากอาหารการกินที่เข้าสู่ร่างกายของเรา ช่วงถัดไปก็คือช่วงอายุ 30-45 ปีช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นะครับความสามารถในการสร้างมวลกระดูกกับการสลายกระดูกเนี่ยจะเสมอกันพอๆกัน จนกระทั่งอายุ 45 ปีไป 50 ปี หลายคนเรียกว่าเป็นช่วงที่เข้าสู่วัยทองก็จะมีการสลายมวลกระดูกที่มากกว่าการสร้างกระดูกเพราะฉะนั้นกระดูกมวลกระดูกของเราก็จะแย่ลงลดน้อยลงในท้ายที่สุดเราก็จะป่วยเป็นโรคโรคหนึ่งที่เป็นโรคท็อปฮิตที่เราเรียกว่าโรคกระดูกพรุนนะครับเอาล่ะ เรามาดูว่าการสลายกระดูกกับการสร้างกระดูกมันใช้เวลาแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าการสร้างกระดูกเนี่ยเราต้องใช้เวลาถึง16สัปดาห์หรือประมาณ4เดือนแต่การสลายกระดูกเนี่ยใช้เวลาแค่4สัปดาห์หรือแค่เดือนเท่านั้นเองอัตรา4ต่อ1ทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถสร้างกระดูกเนี่ยได้ดีพอจากสารอาหารต่างๆที่จำเป็นซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับเอาละ ทีนี้พูดถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับการที่เมื่อมีการสลายกระดูกเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจากอายุของเราที่เพิ่มมากขึ้นตลอดจนสารอาหารที่เรารับเข้าสู่ร่างกายของเราไม่เพียงพอแร่ธาตุต่างๆก็จะทำให้เรานะครับป่วยเป็นโรคโรคหนึ่งซึ่งเป็นโรคท็อปฮิตเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นนั่นคือโรคกระดูกพรุน โรคกระดูกพรุนนะครับ ถ้าเราเป็นแล้ว มีปัญหาแน่นอน ใหม่ๆเราไม่รู้หรอกนะครับว่าเราจะป่วยเป็นโรคนี้เมื่อไหร่ แต่เมื่อรู้ก็สายเสร็จแล้วส่วนใหญ่รู้เมื่อไหร่ครับรู้ตอนที่เกิดปัญหาขึ้นแล้วนั่นก็คือกระดูกหักนั่นก็คือกระดูกหักกระดูกหัก เป็นโรคที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากๆสำหรับคนที่อายุเพิ่มมากขึ้นอายุเพิ่มมากขึ้นโดยที่โรคในกลุ่มนี้ถือว่าเป็นโรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขของโลกที่เป็นอันดับสอง รองจากโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือดทั่วโลกนะครับได้มีคนที่ป่วยเป็นโรคนี้ประมาณ200ล้านคนครับเยอะไหม200ล้านคน เยอะมากๆนะครับ200ล้านคนกระดูกพรุนเกิดจากการที่แคลเซียม นะครับสลายออกจากกระดูกมากกว่าการสร้างมวลกระดูกทำให้ความหนาแน่นของเนื้อกระดูกมันลดน้อยลงไปส่งผลให้นะครับ มีรูพรุนต่างๆเกิดขึ้นและรูพรุนตรงนี้เมื่อสลายแคลเซียมเพิ่มมากขึ้นรูพรุนก็กว้างขึ้นสุดท้ายความแข็งแรงของกระดูกก็จะลดน้อยลงไปเมื่อรับแรงกระแทกที่ปกติเคยรับได้พอกระดูกพรุนก็ไม่สามารถรับได้เป็นเหตุที่ทำให้นะครับเกิดโรคที่ตามมานั่นก็คือโรคกระดูกพรุนส่งผลให้กระดูกหักตามมาครับ 10% ของคนไทย 65 ล้านคนมีคนไทยที่ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุน 6.5 ล้านคนครับเยอะไหม ส่วนหนึ่งรู้ส่วนหนึ่งไม่รู้ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคที่เกิดขึ้นเมื่อเราอายุนะครับเริ่มมากขึ้น กว่าจะรู้ตัวก็สายเสียแล้วเป็นทั้งในผู้หญิงและก็ในผู้ชายครับ1 ใน 3ของผู้หญิงเนี่ยอายุเกิน60 ปีนะครับที่ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชายและ1 ใน 5ของผู้ชายที่อายุเกิน60 ปีที่ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนครับ ปี 2554 ผู้หญิงวัยทองมีอยู่ทั้งหมด 6.7 ล้านคนครับในห้องนี้ยังไม่มีใครที่เข้าสู่วัยทองเลยใช่ไหมครับ ไม่มีเลยนะครับโอ้โห เมื่ออายุ 18 ถึง 25 ไม่มีใครที่อายุ 45 ขึ้นไปนะครับเราพบว่ามีนะครับ 19.8% เป็นโรคกระดูกสันหลังพรุน แล้วก็ 13.6% ประมาณ 900,000 กว่าชีวิตที่เป็นโรค กระดูกสะโพกพรุนแสดงว่าไม่พรุนที่สันหลังก็พรุนที่สะโพก เราไปดูต่อนะครับ และผู้ชายนะครับผู้ชาย 5.5 ล้านคน 4.6% นะครับก็ประมาณ 250,000 กว่าคนเป็นโรคกระดูกสันหลังพรุนและอีก 12.6% คือประมาณเกือบ 700,000 คนที่เป็นโรคกระดูกสะโพกพรุน เราไปดูตัวเลขต่อไปนะครับ พบว่าผู้หญิงวัยทองเนี่ยเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนมากกว่าผู้ชายวัยทอง4 เท่าแสดงว่าผู้หญิงเป็นโรคนี้มากกว่าผู้ชายเกี่ยวกับในเรื่องของฮอร์โมนที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้หญิงวัยทองกระดูกจะสูญเสียแคลเซียมประมาณ 1-2% ต่อปี แสดงว่ากระดูกก็จะบางลงบางลงเวลานะครับไปวัดมวลกระดูกซึ่งวัดความหนาแน่นของกระดูกของเกลือแร่นะครับที่อยู่ในกระดูกแคลเซียมไปต่างๆก็จะพบว่ามันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ 1-2% 1-2% ถ้าเรารับแคลเซียมไม่เพียงพอก็จะทำให้ กระดูกของเราบางลงบางลงบางลงสุดท้ายเป็นเหตุที่ทำให้เรานะครับเกิดปัญหาโรคกระดูกพรุนส่งผลเสียให้เป็นโรคกระดูกสะโพกหัก เมื่อเกิดกระดูกหักเกิดขึ้นก็มีความสูญเสียนะครับมีความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสทุก3 วินาทีนะครับมีคนกระดูกหักทุก22 วินาทีนะครับมีคนกระดูกสันหลังหัก แล้วเราพบว่านะครับกระดูกแขนหักประมาณ 1.7 ล้านคนต่อปีนี่ทั้งโลกนะครับกระดูกสะโพกหักนะครับ 1.6 ล้านคนต่อปีกระดูกสันหลังหักกระดูกสันหลังหักนะครับ 1.4 ล้านคนต่อปีเยอะไหม เยอะมากนี่คือส่วนที่เป็นโรคกระดูกพรุนแล้วกระดูก ต่างๆที่หักตามมา 33% ของผู้สูงอายุต้องพิการและไม่สามารถดูแลตัวเองได้1 ปีหลังจากสะโพกหัก โรคสะโพกหักเมื่อหักแล้วต้องนอนในโรงพยาบาลอาจจะต้องได้รับการผ่าตัดเพียง1 ปีนะครับจะพบว่าบางคนไม่สามารถดูแลช่วยเหลือตัวเองได้บางท่านพิการ1 ใน 6 คนจะเสียชีวิตภายใน1 ปีหลังกระดูกสะโพกหักเห็นไหมเพราะว่ามันรุนแรงมาก แสดงว่ากระดูกสะโพกหักซึ่งเป็นผลลัพธ์จากกระดูก พรุน ทำให้นะครับเมื่อเราป่วยแล้วมีโอกาสเสียชีวิตนะครับภายใน1 ปี แสดงว่า1 ใน 6 คนที่เป็น มีโอกาสเสียชีวิตทำไมถึงเสียชีวิตมันเกี่ยวข้องกันยังไง เนื่องจากว่าเมื่อไหร่ที่กระดูกสะโพกหักคนที่กระดูกสะโพกหักไปไงครับส่วนใหญ่ต้องลงหมอนนอนฟูกอยู่ในโรงพยาบาลนอนแน่นิ่งอยู่กับบ้านไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อนอนนิ่งๆอยู่กับบ้านก็มีความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคปอดเช่นปอดอักเสบนอนนานๆมีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคแผลกดทับเมื่อป่วยโรคแผลกดทับก็มีการติดเชื้อตามมา คนที่นอนป่วยนานๆภูมิต้านทานในร่างกายจะลดน้อยลงเสมอๆมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคติดเชื้อในระบบต่างๆของร่างกายในระบบทางเดินอาหารในระบบทางเดินหายใจในระบบปัสสาวะ สุดท้ายพอติดเชื้อภูมิต้านทานต่ำสู้กับเชื้อโรคไม่ได้ติดเชื้อในกระแสเลือดก็เป็นเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยนี้เสียชีวิตเรียกว่า1 ใน 6 รายเพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันปัญหาเรื่องกระดูกพรุนได้ตั้งแต่แรกโอกาสที่จะกระดูกสะโพกหักกระดูกสันหลังหักก็จะไม่เกิดขึ้นทำให้เรามีโอกาสที่จะมีอายุยืนยาวขึ้น1 ใน 3นะครับจะเสียชีวิตภายใน5 ปีแสดงว่าในปีแรกบางท่านไม่เสียชีวิตแต่ภายใน5 ปีนะครับแสดงว่ามี 50% ที่กระดูกสะโพกหักแล้ว มองได้เลยว่านะครับ คนคนนี้วิเคราะห์โรคนะครับพยากรณ์โรคได้ว่ามี 50% นะครับหรือครึ่งหนึ่งที่จะต้องเสียชีวิตภายใน5 ปีเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลกระดูกของเราให้ดีเห็นด้วยไหมครับ โอเค เราไปดูนะครับผู้หญิงและผู้ชายอายุเกิน80 ปี1 ใน 3ของผู้หญิงกลุ่มนี้เสี่ยงต่อกระดูกสะโพกหักครับ แสดงว่าพออายุ80 ปี1 ใน 3ของผู้หญิง มีโอกาสเป็นโรคนี้ที่มีโอกาสหักนะครับและ 80% จะเสียชีวิตใน1 ปีแสดงว่าอายุมากขึ้นมีโอกาสที่เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้า มองเทียบกันในอายุ80 เท่ากัน ผู้หญิงกับผู้ชายปรากฏว่าผู้ชายกระดูกสะโพกหักน้อยกว่าผู้หญิงผู้หญิงเป็นมากกว่าแต่ถ้าเป็นแล้วเป็นไงครับผู้ชายมีโอกาสตายสูงกว่า แสดงว่าความภูมิต้านทานของผู้ชายความแข็งแรงของผู้ชายเวลาป่วยแล้วเนี่ยผู้ชายจะทนน้อยกว่าผู้หญิงแสดงว่าตายมากกว่าผู้หญิงนะครับเอาละ เราไปดูนะครับปัญหาจริงๆมันคืออะไรปัญหาจริงๆอยู่ตรงที่ว่าคนไทยเนี่ยขาดแคลเซียมครับ ขาดมากน้อยแค่ไหนความต้องการในการใช้แคลเซียมนะครับในแต่ละวันเนี่ยที่เราควรต้องได้จากอาหารก็คือ800ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อ1วันแต่ผลสำรวจเราพบว่าคนไทยนะครับ เราได้รับแคลเซียมเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ย361 มิลลิกรัมเท่านั้นเมื่อเทียบกับ800ถึง 1,000 เรานะครับน้อยกว่าปกตินะครับได้แค่ประมาณ1 ใน 3เท่านั้นเอง1 ใน 3เท่านั้นเองแล้วคนพบว่าคนไทยเนี่ยดื่มนมน้อยกว่าคนทั่วโลกนะครับแค่ไหนครับประมาณ1 ใน 7หรือ7เท่า ต่ำกว่าในประเทศเอเชียเนี่ยประมาณ1 ใน 4แสดงว่าคนไทยมีภาวะเสี่ยงในการที่จะขาดแคลเซียมมากกว่านะครับคนในอาเซียนกับคนทั้งโลกนี่เป็นเหตุผลที่นะครับสำคัญที่ทำให้กระดูกพรุนเร็วกว่าคนในประเทศอื่นๆการดูดซึมแคลเซียมเนี่ย เราจะนะครับดูดซึมได้น้อยมาก ถ้าในเด็กเล็กๆความสามารถในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายเราจะดูดซึมได้ประมาณ 60% แต่พออายุมากขึ้นเราจะดูดซึมได้ลดน้อยลงลดน้อยลงแค่ไหนจะลด การดูดซึมลงเหลือแค่ 15-20% ไม่มีทางที่จะได้ถึง 25% และขึ้นกับชนิดของแคลเซียมนะครับที่เราได้จากอาหารหรือได้จากอาหารเสริมชนิดต่างๆและถ้าได้วิตามินดีร่วมด้วยนะครับจากอาหารและจากแสงแดดก็จะทำให้การดูดซึมแคลเซียมเนี่ยดีขึ้นจะทำให้เราได้รับแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายนะครับของเราเพิ่มมากขึ้นเรามาพูดถึงหน้าที่ของแคลเซียมสักนิดหนึ่ง แคลเซียมช่วยในเรื่องอะไรครับแคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญนะครับอย่างยิ่งในร่างกายของเราที่จะมีปริมาณประมาณ 2% ของน้ำหนักตัวของเราและส่วนมากอยู่ในไหนครับอยู่ในกระดูกและก็ฟันของเรานะครับเสริมสร้างกระดูกให้และฟันให้แข็งแรงช่วยในการแข็งตัวของเลือดเลือดของเราจะแข็งตัวไม่ได้ถ้าไม่มีนะครับแคลเซียมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อและเซลล์ประสาทกล้ามเนื้อของเราจะหดตัวนะครับคลายตัวต้องเกี่ยวกับแคลเซียมด้วยช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจให้เป็นปกติถ้าเราขาดแคลเซียมมากเกินไปเรามีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจวายรักษาสมดุลกรดด่างในร่างกายของเรากระตุ้นการทำงานของโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบของเอนไซม์เป็นองค์ประกอบสำคัญของสารคล้ายซีเมนต์ที่ทำให้เซลล์ในร่างกายของเราคงสภาพอยู่ได้นี่คือหน้าที่หลักๆนะครับของแคลเซียม ร่างกายของเราจะปรับระดับแคลเซียมในเลือดให้คงที่เพื่อนะครับให้การทำงานของระบบต่างๆที่ต้องใช้แคลเซียมให้ทำงานได้เป็นปกติแต่เมื่อไหร่ที่แคลเซียมในเลือดของเราลดน้อยลงนะครับเราก็จะ มีกลไกในร่างกายของเราที่ดึงเอาแคลเซียมจากกระดูกในร่างกายของเราเพื่อออกมาสู่นะครับระบบไหลเวียนโลหิตคือในเลือดของเราเพื่อรักษานะครับแคลเซียม ในเลือดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับแคลเซียมจากอาหารถ้าไม่เพียงพอกระดูกจะสลายแคลเซียมนะครับเพื่อให้เลือดของเราเนี่ยรักษาระดับแคลเซียมในเลือดได้นะครับ เอาละ เราไปดูนิดนึงนะครับต่อไป เรามาดูว่าคนที่ขาดแคลเซียมเนี่ยจะเกิดภาวะอะไรบ้างอันดับแรกเลยครับคือหงุดหงิดง่าย มีอาการเหน็บที่นิ้วมือนิ้วเท้ารอบปากเกิดตะคริวบ่อย กล้ามเนื้อมีการเกร็งตัวชากระตุกนะครับอาการมือจีบมีอาการเกร็งและที่สำคัญถ้าขาดแคลเซียมรุนแรงจะเกิดโรคที่ตามมานั่นก็คือโรคหัวใจล้มเหลว ผู้ที่มีความเสี่ยง นิดนึงย้อนสไลด์กลับไปผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการขาดแคลเซียมผู้หญิงนะครับแล้วก็ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ แล้วก็ผู้หญิงวัยทอง นักกีฬาต่างๆที่ต้องอาศัยมวลกระดูกที่แข็งแรง ผู้ที่ทานอาหารมังสวิรัติ ก็จะมีโอกาสได้รับแคลเซียมน้อยกว่าผู้ที่ทานปกตินะครับผู้สูงอายุทุกคนมีความเสี่ยงที่จะขาดแคลเซียม นอกจากแคลเซียมซึ่งเป็นสารที่สำคัญแล้วยังมีแมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุอีกชนิดหนึ่งที่สำคัญ ใกล้เคียงกับแคลเซียมเพราะแมกนีเซียมจะช่วยในกระบวนการของการสร้างกระดูกและฟัน โดยที่มีหน้าที่สำคัญในกระบวนการสังเคราะห์นะครับและควบคุมการขนส่งแคลเซียมนะครับเข้าเซลล์ออกเซลล์สัดส่วนของแคลเซียมกับแมกนีเซียมที่ดีที่เราควรได้รับจากอาหารนั่นก็คือประมาณ2 ต่อ 1นะครับสัดส่วนที่ดีจะช่วยทำให้ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ช่วยควบคุมนะครับการเต้นของหัวใจนะครับลดปัญหาหัวใจวายหัวใจขาดเลือดหลอดเลือดแดงแข็งตัวดีนะครับความดันโลหิตสูงสามารถป้องกันได้แล้วก็ป้องกันการเกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะได้ด้วยนะครับ เราไปดูว่านะครับแคลเซียมที่ดีที่จะช่วยให้การดูดซึมเพิ่มมากขึ้นในร่างกายของเรานั่นก็คือแคลเซียม amino acid chelate จะช่วยร่างกายเราดูดซึมแคลเซียมได้มากกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับอยู่ที่ 70% ในขณะเดียวกันแมกนีเซียม amino acid chelate จะช่วยร่างกายดูดซึมแมกนีเซียมได้มากกว่าแมกนีเซียมออกไซด์ถึง 4 เท่าหรือ 400% นะครับ เอาละการเลือกทานผลิตภัณฑ์แคลเซียมเราต้องมีหลักในการเลือกหนึ่งก็คือความสามารถในการ นำไปใช้ได้จริงนั่นก็คือ bioavailability นะครับส่วนที่2นะครับที่เราต้องพิจารณานั่นก็คือความสามารถในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับ absorptability นะครับความสามารถในการดูดซึมความสะดวกในการรับประทานว่าเป็นชนิดไหนถ้าเป็นแบบเม็ดก็จะพบเม็ดก็จะโตมากนะปริมาณแคลเซียมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ชนิดนั้นๆว่ามีมากน้อยแค่ไหนกี่มิลลิกรัมแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆเช่นแมกนีเซียมมีไหมมีสังกะสีไหมหรือมีเฉพาะแคลเซียมอย่างเดียวมีวิตามินดีผสมอยู่ด้วยหรือไม่นะครับต้องปราศจากสารปนเปื้อนและที่สำคัญราคาต้องเหมาะสมราคาต้องคุ้มค่าเงินอย่าแพงเกินไปแคลเซียมส่วนใหญ่นะครับที่มีขายอยู่ทั่วไปถ้าเป็นแบบเม็ดก็อยู่ที่ประมาณสัก 1,000 มิลลิกรัมก็ถือว่าเป็นเม็ดที่โตมากนะครับเราจะมีวิธีไหนที่เราสามารถรับแคลเซียมที่ได้มากกว่าปกติจากเม็ดออกเม็ดทั่วไปที่มีขนาดสูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก 1,000 มิลลิกรัมนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณกี่มิลลิกรัมด้วยกัน ในหนึ่งกล่องนะครับของผลิตภัณฑ์ของ เดียของเรา จะมีนะครับปริมาณทั้งหมดอยู่ที่ 1,500 มิลลิกรัมหรือ 15 กรัมถ้าเทียบกับออกเม็ด1กรัมเท่ากับมากกว่ากี่เท่า15 เท่าหรือ 15 เม็ด เยอะไหมครับเยอะมากนะครับเราไปดู ว่าเรื่องราวของ DEER เนี่ยเกิดจากการที่ผมมองว่าการที่จะทำให้นะครับเราตอบโจทย์ความต้องการนะครับของผู้ที่สูงอายุเพิ่มมากขึ้นที่มีปัญหานะครับเจ็บปวดจากการทุกข์ทรมานที่เมื่อกระดูกพรุนแล้วกระดูกสันหลังหักบ้างต้องได้รับการผ่าตัดหรือกระดูกสะโพกหักแล้วต้องนอนในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลายาวนานและนำไปสู่การที่หลายท่านเนี่ยเรียกว่าสูญเสียนะครับ บุคคลที่เรียกว่า อยู่ในครอบครัวของตัวเราแล้วต้องจากโลกนี้ไปเนี่ยด้วยภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากกระดูกหักเช่นภาวะติดเชื้ออะไรก็แล้วแต่แล้วถึงแก่ชีวิตเพราะฉะนั้น DEER เนี่ยตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของการเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงทำไมเราถึงใช้ชื่อ DEER ที่ใช้ชื่อ DEER เนี่ยเนื่องจาก deer นะครับ คืออะไรครับ กวางเราจะพบว่ากวางแข็งแรงไหม กวางส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภูเขานะครับสูงสูง เรียกว่าขึ้นเขาได้แบบแข็งแรงมากมีความแข็งแรงมากจะขึ้นเขาได้แข็งแรงขนาดนั้นกระดูกและข้อต้องแข็งแรงนะครับต้องแข็งแรงมากๆในขณะเดียวกันเขากวางเป็นไง แข็งแรงไหมและมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราไหมมีประโยชน์มากๆจึงเชื่อมเรื่องนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ตั้งชื่อ DEER เพราะความแข็งแรงของกระดูกและข้อของกวางในขณะเดียวกันเขากวางมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างยิ่งยวดจึงให้คนรับรู้แบรนด์ ที่บำรุงกระดูกและข้อของเราว่า DEER ทีนี้ในส่วนประกอบของ DEER เนี่ยมีอะไรบ้างเป็นสารอาหารนะครับที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกและข้อให้แข็งแรงครอบคุณค่าสูงสุดให้กับกระดูกและข้อต่อในร่างกายของเรา เราไปดูว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับส่วนประกอบที่สำคัญหลักๆที่ช่วย เพิ่มทั้งแคลเซียมในร่างกายของเราเพิ่มทั้งคอลลาเจนด้วยนะครับเพิ่มทั้งคอนดรอยตินที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของกระดูกอ่อน ตัวแรกนั่นก็คือนะครับ Shark cartilage หรือว่ากระดูกอ่อนปลาฉลามซึ่งมี 6,300 มิลลิกรัมแคลเซียม amino acid chelate 20% มีถึง 3,000 มิลลิกรัม 3,000 มิลลิกรัมของแคลเซียมนี้ลองนึกดูว่าถ้าดูดซึมได้นะครับประมาณ ไม่เกิน 20% หรือ 20% กว่าๆสำหรับแคลเซียม amino acid chelate เนี่ยเราก็จะได้แคลเซียมนะครับจากการดูดซึมเข้าไปเนี่ยเราจะได้แคลเซียมจากการทาน1ซองอยู่ที่ประมาณ600ถึง750มิลลิกรัมบวกอาหารอื่นความต้องการของเราคือนะครับ800ถึง1,000มิลลิกรัมสำหรับคนที่ตั้งครรภ์ต้องการ 1,200 มิลลิกรัมก็ถือว่า1ซองต่อวันถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แมกนีเซียมมี L-arginine monohydrochloride นะครับ 1,000 มิลลิกรัมแมกนีเซียมนะครับ 1,300 มิลลิกรัมแล้วก็นะครับ citrus bioflavonoid นะครับอีก 900 มิลลิกรัมและรวมๆแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 15,000 มิลลิกรัมเราไปดูนะครับกระดูกอ่อนปลาฉลามมีอะไรนะครับที่สำคัญและเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราตัวมันเองเนี่ยมีแคลเซียมอยู่ที่ 16% ถือว่าสูงมาก แล้วก็มีฟอสฟอรัสอยู่ที่ 8% มีคอลลาเจนที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่ทำให้กระดูกของเราคงโครงสร้างอยู่ได้ข้อต่อต่างๆเส้นเอ็นต่างๆของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต้องมีคอลลาเจนนะครับที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญมีไกลโคอะมิโนไกลแคนส์แล้วก็คอนไดตินที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญ ในกระดูกนะครับอ่อนของร่างกายของเรานะครับ จะช่วยบรรเทาในเรื่องของโรคข้อเสื่อมและการอักเสบของข้อได้ด้วยนะครับสำหรับ กระดูกอ่อนปลาฉลามแล้วก็กระตุ้นภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราได้ ส่วนประกอบที่สำคัญอื่นๆมีแคลเซียมนะครับอยู่ที่ 3,000 มิลลิกรัมที่คุณประโยชน์ของแคลเซียมผมได้พูดถึงไปแล้ว L-arginine ถือว่าเป็นโปรตีน amino acid นะครับที่สำคัญในเรื่องของการช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยขยายหลอดเลือดที่หลายคนมีความรู้พื้นฐานในเรื่องนี้อยู่แล้วแมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุอีกชนิดหนึ่งที่ต้องทำงานร่วมกับแคลเซียมในอัตราการดูดซึมอยู่ที่2 ต่อ 1นะครับเป็นสารที่สำคัญที่เป็น ส่วนที่ทำให้กระดูกและฟันของเราเนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีไซตรัสไบโอฟลาโวนอยด์ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยนะครับเสริม การผลิตคอลลาเจนและอีลาสตินโดยเฉพาะยิ่งกระดูกอ่อนแล้วก็ฟันมีขมิ้นชันด้วยนะครับขมิ้นชันช่วยในเรื่องอะไรหลายคนแปลกเอ๊ะทำไมต้องใส่ขมิ้นชันลงไปด้วยเนื่องจากว่าขมิ้นชันเนี่ยตัวมันเองสามารถป้องกันนะครับอนุมูลอิสระได้ด้วยและที่สำคัญสามารถลดการอักเสบของข้อต่างๆได้ลดการอักเสบของข้อชนิดรูมาตอยด์นะครับแล้วก็รวมทั้งการเสื่อมสภาพของร่างกายเมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นมีสังกะสีที่เป็นอีกหนึ่งแร่ธาตุที่สำคัญที่ช่วยนะครับให้การทำงานในเอนไซม์ของร่างกายเราดีขึ้นทำให้แผลต่างๆเนี่ยในร่างกายของเราดีขึ้นนะครับและช่วยการเติบโตของกระดูกอ่อนด้วยนะเรามาดูว่าโดยรวมแล้วเดียเนี่ยผลิตออกมาเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรครับตอบโจทย์ในเรื่องอะไรครับช่วยบรรเทาหรือรักษาโรคกระดูกและข้อเสื่อมได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือเรื่องแรก ทำให้กระดูกอ่อนที่ข้อต่อแข็งแรงยืดหยุ่นตัวสูงทนต่อแรงกระแทกได้ดี ลดการเสียดสีระหว่างข้อต่อนะครับใครมีปัญหาข้อกระดูกต่างๆช่วยได้ดีช่วยป้องกันความเสียหายที่เกิดกับข้อและกระดูกได้ช่วยเพิ่มความสามารถในการดึงน้ำหล่อลื่นนะครับเข้าสู่ระหว่างข้อเพิ่มมากขึ้นทำให้ปริมาณมวลกระดูกแข็งแรงขึ้นแก้ปัญหาในเรื่องของโรคกระดูกพรุนได้นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใครก็แล้วแต่อายุเนี่ยเกิน 40 ขึ้นไปนะครับควรต้องรีบทานแต่ถ้าใครที่คิดว่าเรารับอาหาร ต่างๆมีแคลเซียมไม่เพียงพอทานนมน้อย ควรรับประทานตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อป้องกันภาวะกระดูกพรุนที่เป็นความเสี่ยงที่สำคัญเมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นนี่คือเรื่องราวต่างๆนะครับของอาเดียวิธีรับประทานทำไงครับใน1ซองนะครับใน1กล่องก่อน1กล่องจะมีทั้งหมด15ซองฉีกซองออกมาแล้วผสมลงในน้ำนะครับ น้ำจะเป็นสีส้มรสชาติจะเป็นรสส้มอร่อยอร่อยมากๆใครชื่นชอบกับตัวคอลลาเจนไปแล้วมาเจอรสส้มของนะครับเดียเข้าไปอร่อยกว่าอีกนะผสมน้ำก็ประมาณ 120 ถึง 150 มิลลิลิตรนะครับเขย่าให้เข้ากันละลายน้ำง่ายแล้วก็ดื่มได้เลยครับนะวันละ1ซองจะเป็นก่อนอาหารเช้าก็ได้นะครับก่อนนอนก็ได้ เพื่อให้เราสะดวกขึ้นเพราะก่อนนอนเรา หลายท่านบอกก็ต้องทานไฟโตวีแล้วจะสับดียังไงถ้ายังไงก็แล้วแต่ถ้าจะทานก่อนนอนให้ทานเดียก่อนสักประมาณ 20-30 นาทีแล้วค่อยไปทานไฟโตวีแล้วเข้านอนได้เลยนะครับนี่คือเดียเอาละเราไปดูนะครับว่า